กับคริปโตเคอเรนซีนะ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่สิบชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ รายการนี้อัดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมตอนเที่ยงนะ เพราะฉะนั้นที่ต้องบอกแบบนี้เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าข่าวผมไม่อัปเดตอีกต้องบอกว่าอัปเดตมากๆเลยนะ แล้วก็อ่านจนแบบพรุนเลย เพื่อที่จะนำรวบรวมข้อมูลแล้วก็บทวิเคราะห์หลายๆเรื่องมา เล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีที่อยากจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟัง ผมเชื่อว่าถ้าอยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีเขาคงได้ รู้จักคำว่า orange dot นะ หรือว่าไอ้วงกลมสีส้มนะไอ้วงกลมสีส้มนี่มันคืออะไร ต้องบอกเลยครับ มันก็เป็น อีโมจิใช่ไหมเป็นจุดๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย มันคือ indicator ที่สามารถที่จะดีดราคา BTC ให้พุ่งสูงขึ้น ล่าสุดเนี่ยก็ทำให้ราคาของ BTC พุ่งขึ้นประมาณสัก
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
4,000 ดอลลาร์สหรัฐในระยะเวลาไม่ถึง 3 ชั่วโมงครับ ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึง The Saylor Effect หรือ Michael Saylor พูดผิด หรือMichael Saylor เจ้าของ Strategy นั่นเองครับ เจ้าของ MicroStrategy เขาได้ทวิตสั้นๆว่า back to orange dot กลับมาที่จุดสีส้มกันอีกครั้งไหมนะ เท่านั้นแหละครับ ราคาที่กำลังซึมๆกันอยู่ก็พุ่งขึ้นมานะ จากอาการ FOMO ดันราคาจาก 87,000 พุ่งขึ้นไปที่ 91,000 แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ 91,000 something แบบงงๆนะ วันนี้ก็มาแกะรหัสนิดนึงแล้วกันว่าไอ้จุดสีส้มเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน แล้วทำไมเราต้องระมัดระวัง สิ่งที่จะตามมาด้วยนะ พร้อมกับจะวิเคราะห์เพิ่มเติมในเรื่องของดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นในปี 2025 ก็จะประกาศในวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะ ตอนตี 2ของวันของเช้าวันที่ 11 ธันวาคมนี้นะ ซึ่งผมจะไลฟ์พร้อมกันกับพี่สนกับพี่บิ๊กนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในบทวิเคราะห์ เริ่มต้นกันก่อนว่าเป็นยังไง ก็มาดูเรื่องของไอ้ตัว orange dot หน่อยแล้วกันว่ามันมีความหมายว่าอะไรสำหรับมือใหม่ครับที่เพิ่งเข้ามาในตลาดจุดส้มหรือว่า orange dot เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณของทาง Saylor ครับว่า มีสัญญาณเข้าซื้อนั่นเองนะ มันไม่ใช่โพสต์เท่ๆนะ แต่มันคือสัญญาณบอกเลยครับว่าเขาเข้าซื้อที่ราคานี้ครับ ทุกครั้งที่พี่แกทวิตจุดส้มเนี่ยก็แปลว่า MicroStrategy เนี่ยได้ช้อนซื้อ Bitcoin เพิ่มเข้าพอร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากล่าสุดนะ ข้อมูลล่าสุดที่ผมไปดูใน Strategy นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเฮียแกถือ Bitcoin อยู่ที่ 650,000 BTC นะครับ ก็ เรียกได้ว่าเป็นวาฬแล้วกันนะ คนสำคัญเลยนะที่ซื้อไปมูลค่าพอร์ตตอนนี้อยู่ที่ 52,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ก็เรียกว่าเป็นวาฬตัวใหญ่พอสมควรนะ วิธีดูก็ดูเข้าไปที่ strategy เนี่ยครับ ก็จะเห็นเลยครับว่าเขามี BTC นะ แถวที่ 3 1 2 3 นะ นับลงมาเป็นแถวที่ 4 นะครับ ก็แนวตั้ง 3 แนวนอน 4 เนี่ยก็จะเห็นครับ BTC มี 650,000 ครับ มันก็เลยทำให้ คนเริ่มขยับตัวครับ แต่การขยับตัวนี้จริงๆมันยังอยู่บนโซน fear อยู่นะครับ โซน fear อยู่ที่ extreme fear เลยนะ ก็คือกลัวมากๆนะ แต่นักลงทุนฝั่ง long ครับ ก็ไม่พลาดโอกาสครับ ที่จะมองว่านั้นมันเป็นสัญญาณเชิงบวกครับ นั้นมันจะต้องขึ้น ก็เลยไปเปิด long position ที่ Binance แล้วก็ Bybit กันค่อนข้างเยอะนะ OKX อะไรพวกนี้ ถ้าเพื่อนๆตามอยู่ก็คงเห็นแหละว่าโหเริ่มมีการขยับตัว กันแบบมากๆในฝั่ง long สัญญาณแบบนี้น่ากลัวพอสมควรนะ คือพอแบบทำแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้ มีโอกาสครับที่จะเกิดการ short ผม ส่งสัญญาณหลายต้องเรียกว่าหลายๆรอบเรียบร้อยแล้วนะว่าอะไรก็ตามที่มันเห็นกันแบบตรงไปตรงมาเนี่ยมันมักจะไม่ใช่หนทางชนะนะ นั่นก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะผลกระทบของinsight แบบนี้รายย่อยต้องรู้นะครับว่ามันไม่ ได้ตีความง่ายๆแบบ step เดียวนะ ต้องบอกครับว่าอย่าเพิ่งรีบกด buy ตามข่าวครับ เพราะว่าในข่าวดีมันก็มีสัญญาณอันตรายซ่อนอยู่มีอะไรซ่อนอยู่บ้างจากหน้านี้นะ ขอค้างไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูก็คือเรื่องของ MNAV นะครับ ก็มาดูกันนิดนึงแล้วกันว่า MNAV เนี่ยปัจจุบันมันอยู่ที่ 1.14 ก็คือแถวสุดท้ายครับ แถวที่ 4 บรรทัดที่ 4 ครับ มันคือราคาของvalue ของบริษัทกับสินทรัพย์ที่ถืออยู่ปัจจุบันมันแค่ 1.14 เท่า ก็แทบจะเท่ากันเลยนะ มันอาจจะฟังดูวิชาการเล็กน้อยครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าทาง CEO ของ MicroStrategy หรือปัจจุบันเรียก Strategy เฉยๆนะ คุณฟองลีเนี่ยเคยบอกเอาไว้แล้วครับว่า เขามีโอกาสที่จะขาย BTC บางส่วนนะมาใช้หนี้ เพราะว่าถ้าราคาตกต่ำไปกว่ามูลค่าทรัพย์สินที่ถือก็คือ NAV มันต่ำเนาะเขาก็จะขาย BTC ออกบางส่วน ทีนี้การขาย BTC เนี่ยแหละครับก็จะทำให้ เกิดความน่ากังวลขึ้นครับ เพราะเมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาตัวเลขมันเริ่มปริ่มๆแล้วก็มาแตะโซนอันตรายครับ นั่นแปลว่านโยบาย never sell BTC เนี่ย กำลังจะมา ซึ่ง Saylor เคยพูดไว้ว่าไม่ขายก็ไม่ขาดทุนหรอกแต่ว่าถ้าบริษัทขาดทุนหรือว่าสินทรัพย์ที่มีอยู่มันไม่พอเนี่ยเขาจำเป็นต้องขาย BTC เพื่อมาใช้หนี้นั่นเองเนาะเพราะว่าแกกู้มาเยอะไงนั้นแกก็ต้อง ไปคืนเจ้าหนี้แหละถึงแม้ว่าในสัญญาจะไม่ได้บอกไว้นะครับว่าจำเป็นที่จะต้องขาย BTC เพื่อมาใช้หนี้แต่ว่าตามสถานการณ์มันก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละเพราะว่าCEO ก็ออกมายอมรับเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการพูดถึงอีกสีหนึ่งของ dot นะไม่ใช่แค่ orange dot นะแต่ว่าเป็น green dot ครับจากข้อมูลที่ผมไปหามาเนี่ยไอ้ green dot เนี่ยนักวิเคราะห์บางคนก็มองว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณตรงกันข้ามกับ orange dot นะก็คือสัญญาณขายนั่นเองคือถ้าเกิด green dot เยอะๆนั่นก็แปลว่าต้องมีการปรับพอร์ตนะแล้วก็ เป็นการบอกว่าต้องขาย อันนี้ก็ยังไม่ confirm 100% นะแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยมันก็คงน่าจะ panic น่าดูนะยังไงก็จะติดตามเรื่องแบบนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงนิดนึงของผมที่จะไปทำมาด้วยว่าแล้วตอนนี้ราคา BTC รออะไรอยู่นะก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าย้อนกลับไปดูภาพใหญ่ของ BTC ถึง ปัจจุบันนี้การยืนอยู่ที่ 91,000 แบบงงๆถึงแม้ว่าจะเรียกว่างงแต่ว่าก็ค่อนข้างแข็งแกร่งก็มาจากข้อมูลนี้ครับก็คือข้อมูลของเฟดนั่นเองนะธนาคารกลางสหรัฐ เขามองแบบนี้ครับว่าจะปรับดอกเบี้ยลงหรือเปล่าภาพรวมของปี 2025 เนี่ยนักเศรษฐศาสตร์มองกันว่าเฟดมีแนวโน้มครับที่จะกด ดอกเบี้ยลงไปอยู่ที่ระดับ 3.6% นะตามที่ ขึ้น dot plot ไว้เมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าการลดดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยก็ต้องไปดูคุณโจโรมพาวครับว่าแกจะออกมา พูดยังไงในวันที่10ธันวานี้นะว่าการลดดอกเบี้ยนี้คืออะไร ต้นทุนถ้าลดดอกเบี้ยนะถ้าเกิดคุณโจโรมพาวออกมาบอกว่าโอเคเราจะลดดอกเบี้ยนะแล้วก็ในปีถัดไป ก่อนพฤษภาเนี่ยก่อนที่แกจะหมดตำแหน่งแกก็จะยังลดต่อเนื่องนะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะก็ต้องพูดเลยครับว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยคือต้นทุนการกู้เงินก็จะถูกลงใช่ไหมครับเงินก็จะเริ่มออกมาครับไม่เข้าไปฝากในพันธบัตรรัฐบาลแล้วไม่ซื้อว่าง่ายๆแล้วก็เงินเหล่านั้นจะไหลไปที่ไหนครับก็ต้องไหลไปหาพื้นที่ที่สามารถทำ benefit หรือว่าดอกเบี้ยหรือว่าผลตอบแทนที่สูงกว่านั้นมันก็จะลงในหลายๆตัวแหละรวมทั้งตัวของ Bitcoin นั่นเองนะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะ คำว่า5หรือ 10% นี่คือน้อยไปเลยนะถ้าเกิดว่าลงกับ Bitcoin บางทีก็ขึ้นไป 20-30 แล้วก็ร่วงลงได้ 20-30 เช่นกันนะเพราะฉะนั้นการที่ Saylor ออกมาซื้อในช่วงนี้หรือส่งสัญญาณแบบนี้นะครับก็เป็นการ บอกเป็นในนะมันไม่ใช่ การทำแบบบ้าบินครับเพราะว่าเขามองแบบนี้ครับว่า ถ้านโยบายดอกเบี้ยมันขาลงแล้ว Saylor เข้าซื้อตอนนี้ใช่ไหมนั่นแปลว่าเขาซื้อในหลุมนะแล้วเขาได้ซื้อราคาดีนั่นเองนะแต่มันก็เป็นการส่งสัญญาณแหละว่าถ้าเขาทำคนเดียวมันก็ไม่สามารถผลักดันราคาได้ใช่ไหมก็เลยไปชวนคนอื่นจากการส่งสัญญาณแบบนี้ผ่าน X นั่นเองนะครับเพื่อจะเป็นเกม การเงินระดับโลกครับเพื่อจะดันราคา BTC ให้ขึ้นนั่นเองมารับกับข่าวของเฟดแต่ถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นก็ตัวใครตัวมันนะอันนี้ก็ต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะครับว่าตัวใครตัวมันนะครับอ่ะสรุปแล้วกันนะว่าไอ้จุดส้มก็คือสัญญาณว่า Saylor หรือว่า MicroStrategy หรือ Strategy เนี่ยเก็บ แล้วมันเป็นการบอกถึงความมั่นใจของวาฬครับว่าเขาเดาถูกเขาเข้าซื้อเขามองว่าระยะยาวจะดีดอกเบี้ยจะขาลงในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะแล้วก็จะเป็นการส่งเสริมให้บูรันเกิดขึ้น แต่ในระยะสั้นครับมันไม่มีใครตอบอะไรได้ครับความผันผวนยังสูงอยู่กรุณาอย่า all in เพียงเพราะเห็นทวิตของคุณ Michael Saylor นะครับให้ระมัดระวังราคาหุ้นของ MicroStrategy แล้วก็สัญญาณขายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับถ้าเกิดขึ้นก็บึ้ม ว่าง่ายๆนะเพราะฉะนั้น การลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมีความเสี่ยงสูงมากครับเงินต้นอาจจะหายไปได้ทั้งหมดครับรายการนี้เป็นการรวบรวมข่าวสารแล้วก็บทวิเคราะห์มา เล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับไม่ใช่รายการแนะนำการลงทุนแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ BTC มันก็ยังลากเอาคอยอยู่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเชียร์เอาคอยตัวไหนมีมคอยตัวไหนอยู่ด้วยนะคุณก็ต้องดูสัญญาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พอร์ตของทุกคนเขียวขจีครับไม่ว่ามันจะขึ้นหรือลงก็ขอให้ทำถูกท่าถูกทางตาม strategy ที่ตัวเองได้วางไว้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็รายการ ของเราใน รอบหน้านะครับ รายการของเราก็จะกลับมาพบกับเพื่อนๆทุกวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากฟังแบบอัปเดต real time ก็สามารถกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของผมนะแล้วก็มาเจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงเที่ยงๆแบบนี้ครับรายการของเราได้รับการสนับสนุนจาก Rorica by FN นะครับก็เป็น Sleep Gadget ที่ช่วยเพิ่ม Deep Sleep ได้จริงนะแล้วก็สามารถวัดค่า Deep Sleep ได้จาก Smart Watch ทุกยี่ห้อนะครับแล้วก็สามารถดูได้ในสมาร์ทโฟนนะก็หวังว่าถ้าเพื่อนๆชื่นชอบรายการของเราก็สามารถกดสนับสนุน Temsoft รุ่น 3D Orthopedic ได้ที่ Shopee ที่แปะลิงก์ไว้นะครับหรือว่าเข้าไปที่ FN ได้ทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ทุกสาขานะครับหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับแล้วกลับมาพบกับรายการ BenyiamBetterLIVE บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับผมหนุ่ย Benyiam ได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงเที่ยงๆแบบนี้ครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน 3D Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก 45 นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ